สวัสดีครับนี่วันหยุดของบ่าวยอดอีกคือเก่าครับ วันหยุด หยุดจากการทำงาน ปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ โอ้ นี่ก็ สิบโมงสิบโมงเช้าแล้วครับสิบโมงเช้าประมาณ บรรยากาศครับ ติดลบอยู่ประมาณ สี่ห้าองศาครับตอนนี้ นี่เฮาเป็นเป็นเฮาสตรอเบอรี่ครับ หลายแฮงโอ้ หนาวเย็น ครับบรรยากาศบ้านเขาเป็นลักษณะนี้แหละครับ เออ หนาวพี่น้องหนาวหนาวหนาว ออกกำลังกาย ออกกำลังกายสี่โมงเช้า โอ้ พาชมบรรยากาศโอ้ หนาวพี่น้องเย็นอยู่ โอ้ หนาวพี่น้องหนาวหนาว ฮ่า บรรยากาศบ้านเขาก็ โอเคอยู่เดะนี่